นะครับสวัสดีครับเอ่อวันนี้จะมารีวิวหอของเกียวโตมินไซนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับผม
อันนี้อะไรอะคะ
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเวลามีคนมากดออดครับผม เราแล้วเราสามารถพูดตอบโต้กับคนข้างนอกได้ครับผมแล้วถ้าเกิดเราอยู่ข้างในเราสามารถกดปุ่มให้ประตูเปิดได้ครับผมให้คนเข้ามาได้ครับผม ครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้างในห้องนะครับ ครับปึ๊บเข้ามาถึงก็จะมีตู้รองเท้าแล้วก็จะมีชั้นวางของนะครับ อันนี้ชั้นวางของซื้อเองเอาไว้วางของนู่นนี่นั่นครับผมอันนี้ก็ซื้อมาติดเองพวกของ accessory เสริมให้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นห้องอันนี้เป็นตู้ไฟ คือห้องห้องนี้จะเป็นดีไซน์ที่ไม่เหมือนกับห้องทั่วไปก็คือว่า ในทุกๆห้องก็จะมีตู้ไฟของห้องตัวเองอยู่ข้างในครับผมจะมีทุกห้องเลย ครับผมเข้ามาดูข้างในกันดีกว่าครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ห้องพื้นที่ห้องโดยทั้งหมดนะครับผมแต่ว่าหอเนี้ยทุกห้องจะไม่มีตู้เสื้อผ้า เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาซื้อ เอ่อชั้นหรือตู้เสื้อผ้ากันเองครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเตียงของเรีของเรียนที่โรงเรียนให้มาครับ จะมีฟูก ฟูกหนึ่งอัน มีผ้าห่ม มีหมอน ครับผมแล้วก็ เครื่องใช้เฟอร์นิเจอร์ก็จะค่อนข้างใหม่ครับ ต่อไปก็จะเป็นห้องครัวนะครับผมห้องครัวที่นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นโซนมีห้องครัวห้องน้ำแล้วก็จะมีเครื่องซักผ้าอยู่ตรงนี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นเตาเตาไฟฟ้า เตาไฟฟ้าก็ค่อนข้างดีเลยครับแล้วก็จะมีเครื่องดูดอากาศอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ซิงค์ล้างจานมีชั้นให้ มีชั้นให้ แล้วก็เครื่องซักผ้าก็จะมี อันนี้ให้ก็จุได้ จุเสื้อผ้าได้เยอะอยู่ครับตอนหนึ่งการใช้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผม ห้องน้ำก็ค่อนก็จะมีโอฟุโรก็คือมีอ่างอาบน้ำให้หนึ่งแล้วก็ อ่ามีที่ล้างมือแล้วก็มี ชักโครกตามแบบทั่วไปครับผมก็จริงๆห้องนี้ก็ค่อนข้างกว้างนะครับผมอันนี้ก็เราสามารถทำอะไรได้ ไม่ติดขัดอะไรครับผม ก็จะค่อนข้างกว้างเลย แต่ว่าอันนี้เนื่องด้วยเป็นห้องมุมสุดครับผม location ของ เอ่อของห้องน้ำของห้องครัวมันเลยแยกกับทางเข้าครับ ถ้าเกิดเป็นห้องอื่นๆเนี่ยครับผม location ก็คือว่าเปิดประตูเข้ามาปุ๊บทางเดินก็จะกว้าง ก็จะมีห้องน้ำห้องครัวอยู่ในทางเดียวกัน แล้วก็จะเป็นห้อง แต่อันนี้ก็คือจะมีเป็นสองช่องครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ เอ่อ auto lock ครับผม คือก่อนที่เราจะเข้าหอเนี่ยครับผมเราจะต้องมีกุญแจไขเพื่อให้ประตูบานเลื่อนเปิดสำหรับคนนอกก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามา ภายในได้เลย แล้วก็ พวกเอ่อตู้จดหมายอะไรเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่า เวลามีจดหมายเอกสารที่ไม่ต้องเซ็นอะไรเงี้ย สามารถหย่อนใส่ตู้จดหมายหน้าหอได้เลย หรือหรือถ้าเกิดว่าจะเป็นเอกสารหรือมาส่งของอะไรเงี้ยครับผม ทางข้างล่างเนี่ยเขาก็จะกดเลขห้อง อย่างสมมุติว่าห้องเบอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งเขาก็จะกดหนึ่งหนึ่งหนึ่งเสร็จปุ๊บ ก็จะมีสัญญาณดังขึ้นมา เราก็กดพูดได้ว่า เออจากไหนใครเหรอครับ มาทำอะไรอย่างเงี้ยครับผม ถ้าพอเราคุยกันแล้วปุ๊บ อ่าโอเค เป็นคนที่เรารู้จัก หรือว่าเป็นของมาส่งจริงปุ๊บ เราก็กดปุ่มเปิดให้เขาได้ ประตูบานเลื่อนข้างล่างก็จะเปิด แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นระเบียงครับ ระเบียงก็ยาวอยู่นะครับ ค่อนค่อนข้างยาวเลย แล้วก็สามารถตากผ้าได้ เยอะอยู่เหมือนกัน วันนี้ก็เป็นวันแดดออกตากผ้ากันครับซักผ้าตากผ้า ชีวิตเด็กหอแล้วข้างนอกก็จะเป็นคือ หอพอดีว่าหอห้องเนี่ยมันอยู่ตรงมุมครับ เวลาลมเข้าอะไรต่ออะไร มันก็จะค่อนข้างที่จะ ไม่อึดอัด มีลมถ่ายเทตลอดครับ เวลานอนเราเปิดหน้าต่างนอนก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ อันนี้ก็คือเป็นรีวิวห้องโดยรวม ก็โรงเรียนก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ หลักๆก็จะมีตู้เย็นเตียง แล้วก็มีแอร์ แล้วก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ก็จะมีโต๊ะเรียน โต๊ะเขียนหนังสือ โต๊ะเก้าอี้ ชุดโต๊ะเก้าอี้เขียนหนังสือ ส่วนพวกครัวหรือว่ามีเตาเตาไฟฟ้าแล้วก็ ห้องน้ำอย่างเงี้ยก็จะเป็นทั่วไปที่มัน built-in มาอยู่กับของ หออยู่แล้วครับ หอนี้นะครับ จะอยู่ตรง ข้างๆกับสถานีรถไฟครับผมสถานีรถไฟสายหลักก็คือนิชิเกียวโกคุ Station ครับ เดินจากสถานีนิชิเกียวโกคุมาสองนาทีก็จะถึงหอนี้ครับผมฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นร้านอาหารเย็นครับจะเป็นพวกปิ้งย่างไก่ย่างอะไรเงี้ยครับเป็นอิซากายะส่วนข้างๆเดินออกไปหนึ่งนาทีก็จะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นเดินไปอีกสองนาทีก็จะเป็น Family หน้า Family Mart หน้าสถานีครับผมแล้วก็ ตรงบริเวณหน้าสถานีก็ค่อนข้างจะมีร้านอาหารอยู่เหมือนกันครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ใกล้ๆหอครับข้างๆหอเป็นป้ายรถบัสเลยครับคือถ้าเราจะเข้าเมืองเนี่ยเรานั่งบัสหน้าหอได้เลยครับ ก็สะดวกครับเดินไม่ต้องใช้จักรยาน
ไปโรงเรียนยังไง
เอ่อการไปโรงเรียนก็คือจริงๆเดินก็ได้นะครับเดินจากเนี่ยไปโรงเรียนก็สิบนาทีเอง สิบถึงสิบห้านาทีเอง ส่วนตัวผมทุกวันก็จะปั่นจักรยานไปเพราะว่ามันประมาณห้านาทีถึงอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ไม่เหนื่อยมาก แล้วก็ระหว่างทางก็ได้เจอนู่นเจอนี่แล้วก็อ๋อมันจะมีอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยก็คือว่าจะมีสวนผักออร์แกนิกครับทุกวันเขาก็จะมี ผักมาขายครับ จะเป็นผักออร์แกนิกที่ปลูกในเต็นท์นะครับผม คือปลอดสารพิษอะไรเงี้ยครับ ก็ทุกอย่างก็จะ สองร้อย เยน ก็จะเยอะอยู่ครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ตัดสินใจที่จะมาที่นี่ หรือว่ายังยังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ถ้าเรามาอยู่ที่นี่หอจะดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยครับผม ก็แนะนำเลยว่าหอของเรียนทุกหอครับ ดีหมด เพียงแต่ว่าบางหอฟรีน้ำ บางหอฟรีค่าไฟ บางหอฟรีค่าแก๊ส เราก็ลองพิจารณาดู แต่ก็ถ้าโดยรวมแล้วมันก็ไม่ได้ราคาไม่ได้สูงมาก จริง ๆ ก็มีอีกหลายๆหอที่อยู่ละแวกสถานีครับผม ก็ลองติดต่อสอบถามกับทางพี่พัดได้เลยนะครับผม เพจ jibunde เนี่ยครับ
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย